ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับ อี ยู นะตอนนี้ก็เหนียวแน่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะล่าสุดครับมีการเซ็นสัญญากันเรื่องของการ subsidize rule อี วี solar panel เพื่อ independent ไม่ต้องไปพึ่งพาจีนมากขึ้นนี่คือเหตุผลที่หนึ่งนะครับเหตุผลที่สองเนี่ยเรื่องของการ subsidize ผู้ผลิตที่อยู่ในอเมริกานะครับอเมริกาเนี่ยมีการแก้เรื่องของเงินเฟ้อนะด้วยการทำ subsidize นะผู้ผลิตที่ทำอะไรต่างๆในอเมริกาเนี่ยก็มีการลดหย่อนภาษีอะไรให้ด้วยนะทำให้ญี่ปุ่นกับ อี ยู เนี่ยเสียผลประโยชน์เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นกับ อี ยู กับยุโรปเนี่ยเขาก็เลยร่วมมือกันนะเซ็นไอ้ตัวสัญญาพวกนี้ขึ้นมา subsidize เราก็จะเริ่มเห็น Honda หรือว่าค่ายอื่นๆเนี่ยไปตั้งโรงงานตามยุโรปบ้างหรือไม่ก็แคนาดาอะไรบ้างนะเพื่อนๆก็ดูกันต่อไปว่าไอ้สัญญา subsidize ครั้งนี้เนี่ยจะช่วยทำให้บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยในการผลิตพวกรถ อี วี หรือว่าการผลิตโซลาร์พาเนลของบริษัทในยุโรปเนี่ยได้เปรียบขึ้นมาบ้างไหมนะฮะ